อ่ะ
ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ในช่อง Ninjago Gaming TH วันนี้
อ่ะ
ก็หลังจากที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ ก็ Discord ประเทศเราได้ลง โปสเตอร์ของ Official ของจากเลโก้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นโปสเตอร์เป็นทางการของซีซั่น4เรียบร้อยแล้วเนาะ
กด
เดี๋ยวเรากันดีกว่าว่าโปสเตอร์นี้มีอะไรบ้างนะครับ โปสเตอร์นี้ที่ได้เห็นน่ะจะมีรอยนะครับ มีรอยมี เซนมีเจนมีเซนเฮ้ยผิดว่ะใคร เจเซน นิยานะครับ แล้วก็โคเนาะ ก็ในฉากนี้นะเป็นฉากที่นินจานั่นแหละ นินจาเป็นการบินมาแล้วใช้เนี่ย พลังพลังดากอนเนียนนะครับใช่เลยพลังดากอนพลังดากอนของซีซั่น4ที่จะใช้กันเนาะในซีซั่น4นี้นะครับ ก็ให้เห็นนั่นแหละนินจาบินมาแล้วเป็นการบินมานะครับ แล้วพื้นหลังเป็นฉากของอะไรเป็นฉากพวกดากอนเนียนเป็นเมืองของดากอนเนียนเองนะครับ ในฉากนี้ ก็ถือได้เท่ทีเดียวเลยนะครับ ทำมาได้เท่อยู่เหมือนกันนะจริงนะครับ ค่อนข้างเท่อยู่เนาะ แล้วก็ได้เห็นแบบเป็นดีไซน์จริงๆเลยเนาะเป็นดีไซน์ชุดจริง ๆ เลยนะครับ แบบใช้งานจริง มีการเรืองแสงเนี่ยมีการเรืองแสงต่างๆ คือสวยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเห็นแค่ใน intro ที่มีการรั่วไหลของ intro ของซีซั่น4มาแล้วก็เซเลโก้เนาะ พอไปเป็นตัวเต็มเนี่ย มีเรื่องแสงด้วยเฮ้ยตรงเนี้ย มันดูสวยกว่าใน intro หรือว่าในเซเลโก้อีกนะจริงยอมรับเลยนะครับ สวยจะจัด
นะครับ
มา ทีนี้ ก็ตอนนี้ในน่ะต่างประเทศได้แปะลิงก์ไว้เนาะเป็น kit.lego.com นะครับ อันนี้เป็นช่องของผมนะอันนี้เป็นที่ของผมเองนะครับ อันนี้ผมลงไว้เนาะก็ผมไปแปลไทยมาเนาะตรงนี้นะครับ เป็นโปสเตอร์อย่างเป็นทางการของเลโก้เนาะก็ต่างประเทศได้แปะลิงก์ไว้นะครับ เป็นของ kit.com lego.com นะครับซึ่งตอนนี้ทาง เว็บไซต์ Lego เนี่ยยังไม่ได้ลงโปสเตอร์นี้มานะครับ ตอนนี้ ก็ จะเพิ่งคิดกันไปว่าโปสเตอร์เนี่ยเป็นของปลอมเปล่านะครับ ก็ ความเป็นจริงแล้วนะโปสเตอร์ที่คนรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนคนยังไม่รู้นะว่าปกติแล้วน่ะ ทาง lego.com เนี่ย หรือ Lego Official นั่นแหละหรือเว็บไซต์ Lego ที่คนรู้จักกันนะ ปกติแล้วนะโปสเตอร์ซีซั่น4หรือโปสเตอร์นินจาโกเนี่ยลงช้าตลอดอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ปีแล้วเลย ก็อย่างที่นั่นแหละเมื่อปีแล้วเนาะโปสเตอร์ซีซั่น3ก็ลงช้าหมดนะก็ปีนี้ก็เหมือนกันเลยลงช้าเหมือนกันเลยนะ part 1นะครับ ก็ต้องมั่นใจได้เลยครับว่าโปสเตอร์นี้เป็นของแท้เนาะจาก Official 100%นะครับ ตรงนี้นะครับผม มั่นใจได้เลยนะครับ มั่นใจได้เลยเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นข้อมูลแล้วก็เมื่อไม่กี่ชั่วโมงวันนี้นะครับ ทาง Lego Official เนาะ YouTube Lego ได้ลง short สั้นๆของเส้นมังกรผงาดนี่มังกรผงาดที่เส้นสีนี้เนาะเป็นเส้น Lego นะครับเป็น challenge นะเป็น challenge เนาะเป็น short สั้นๆของนินจาโกเนาะ
อืม
ต่อมา อันนี้ผมแปลมาเรียบร้อยนะครับ และเพื่อ ให้การพูดคุยกับทุกคนน่ะ ของผมคุ้มค่าเนาะ ผมขอเสริมอีกนิดว่า
มี
ข่าวหรือว่า teaser อาจจะออกมา ในอีกครึ่งชั่วโมงจากดิสต่างประเทศ
ให้ผม
อันนี้ผมเขียนเพิ่มเติมนะอันนี้ผมเขียนเพิ่มเติมนะครับ ก็อันนี้คือเขาบอกว่า อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีตัวอย่างใหม่เนาะจะมานะครับ อาจจะนะเนี่ยไม่ใช่ข่าวลือเนาะตอนนี้คือไม่มี teaser มาใหม่เนาะตอนนี้นะครับ มีแค่ช็อตสั้นช็อตเดียวเนาะที่มาตอนนี้นะครับ ยังไม่มี teaser มาใหม่นะครับ
อืม
ก็เนี่ยนี่คือดิสนี้นะที่ต่างประเทศที่ผมมีนะครับ นี่ไม่บอกนะว่าดิสผมเอาจากไหนเนาะไม่บอกหรอกนะครับ แต่ก็ถ้าใครอยากได้โปสเตอร์นี้ต้องมาในกลุ่ม Discord ตอนนั้นนะครับจะได้โปสเตอร์เส้นสีนี้ไปเนาะโปสเตอร์จากทาง Lego Official นะครับ
อืม
โอเคก็เดี๋ยวพามาดู Lego Official เนาะอยู่ในเว็บไซต์ Lego เนาะครับนะครับผม ก็ตอนนี้ทาง เว็บไซต์ Lego ยังไม่มี teaser เนาะนี่ยังไม่มีโปสเตอร์มาใหม่นะครับ นี่
อืม
ก็อย่างที่รู้ว่าโปสเตอร์เส้นสี่น่ะไม่ได้โปสจากที่เขารู้ว่าโปสเตอร์เนี่ยมันมาช้าเนาะของมังกรผงาดนะ ไม่ใช่แค่มังกรผงาดหรอกไม่รู้น่าจะผมไม่มั่นใจว่าเส้นอื่นเป็นหรือเปล่านะ ผมพูดอย่างนี้ว่า นี่เขารู้ว่าปกติแล้วแบบโปสเตอร์นินจาโกเนี่ยมันมาช้าอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าการมาช้าโปสเตอร์เนี่ยเพิ่งมาเป็นในเส้น3 part ที่เพิ่งเป็นเส้น3นี้นะครับก็อย่างนั่นแหละผมไม่รู้ข่าวลือมาว่าตอนแรกน่ะ นินจาโกมังกรผงาดเนี่ยโปสเตอร์มาปกติแหละ เส้น1กับเส้น2อ่ะโปสเตอร์มาแบบปกติเลยก็คือตัวอย่างแรกมาปุ๊บ โปสเตอร์มาปล่อยในเว็บไซต์เลโก้เลย แต่ทีนี้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเส้น3 part 1เนี่ย ทางเลโก้เนี่ยลงโปสเตอร์ช้ามากเลยนะเส้น3 part 1เนาะตัวอย่างแรกไปแล้วใช่ป่ะตัวอย่างแรกปล่อยไปแล้ว แต่โปสเตอร์เนี่ยยังไม่มาเนาะซึ่งทีนี้ โปสเตอร์เนี่ยมีการรั่วไหลออกไปใน Pinterest หรือ TikTok เนี่ยผมจำไม่ได้นะผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นน่ะไอ้รูปนี้น่ะโปสเตอร์นี้มีการรั่วออกไปใน TikTok ไม่ก็ Pinterest นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับนั่นแหละ รูปเนี้ยมีการรั่วออกไป แล้วผมได้ตั้งแต่ผมได้เราโหลดออกไปเนาะถ้าทุกคนจำได้ถ้าใครติดตามผมมานานแล้วทุกคนเคยเห็นผมลงโปสเตอร์นี้อยู่เนาะใน YouTube นะครับผมเคยส่งโปสเตอร์นี้มาอยู่ แล้วก็ในกู Discord ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโปสเตอร์นี้ ก็ถ้าทุกคนอยู่ทันเนาะทุกคนจะเห็นโปสเตอร์นี้กันแล้วนะครับ ซึ่งโปสเตอร์เนี่ยมีการรั่วไปก่อนที่ Official จะลง ซึ่งตอนนั้นอ่ะ ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์มั้งหรือไม่กี่เดือนนี่แหละ แต่ไม่ใช่ดิหลังจากตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วอ่ะ ผมจำไม่ผิดนะหลังจากตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วน่ะ ทางเลโก้เพิ่งมาลงโปสเตอร์นี้แทน แต่โปสเตอร์เนี่ยมาเมื่อไหร่นะเหรอโปสเตอร์นี้มาเมื่อ หลังจากตัวเต็มเส้นสี่นั่นแหละ
เอ้ย
จากเส้น3 part 1ตัวเต็มเข้าฉายไปแล้ว เลโก้เพิ่งมาลงโปสเตอร์นี้ในนี้นะครับ สรุปว่าไอ้โปสเตอร์เนี่ยมาโคตรช้าเลยนะ มีการรั่วไปนานแล้วนะ มีการรั่วไหลไปนานแล้วโปสเตอร์นี้ แต่เลโก้เพิ่งมาลงเพิ่งเอามาลงในลงเพิ่งเอามาลงจากหลังจากเส้น3เข้าฉายไปแล้วนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยโปสเตอร์นี้มาก่อนที่ผมพูดไปเลยโปสเตอร์เนี่ยมาก่อน ตามด้วยโปสเตอร์นี้ ส่วนโปสเตอร์เนี่ยทางเลโก้ใช้ในเส้น3 part 2เนาะ แต่ทีนี้ผมพูดเพิ่มเติมนิดหนึ่งเนาะ ตอนแรกน่ะถ้าตอนแรกเนี่ยท่านเฟชชี่นะว่าพูดนะครับว่า เส้นสี่น่ะ อาจจะไม่โปสเตอร์หรือเปล่านะเส้นสี่ part 1นะครับแต่สุดท้ายตอนนี้ก็คือโปสเตอร์มาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงเข้า ยังไม่ได้เข้าในเลโก้เนาะยังไม่เข้าใน lego.com เนาะหรือว่าใช้เลโก้นั่นแหละนะครับผมตอนนี้ ซึ่งนั่นแหละ ก็นั่นแหละที่ไซต์ที่ท่านเฟชชี่น่ะมาเป็นห่วงเนาะแล้วตอนแรกผมก็เป็นห่วงด้วยแหละประเด็นอ่ะเพราะตอนแรกผมผมก็เป็นห่วงเหมือนว่า อย่าบอกว่าปีนี้น่ะ ไม่มีโปสเตอร์อีกแล้วมันจากเมื่อปีแล้วเนาะเส้น3 part 1น่ะ โปสเตอร์มีเนาะเส้น3 part 1มีแต่ part 2น่ะ ไม่มีโปสเตอร์ แต่ทางเลโก้เนี่ย เอาโปสเตอร์นี้มาแทนที่ นี่ เอาโปสเตอร์นี้มา แทนเส้น3 part 2แทน ซึ่งนั่นแหละถ้าเฟชเชียลมันด่านะว่า เหมือนว่าเลโก้เนี่ยเริ่มแย่ลงเรื่อยๆเนาะเริ่มแย่ลงเรื่อยๆคือท่านเฟชชี่พูดแรงเหมือนกันนะจริงเนาะแบบพูดว่านี่เลยอะว่าเลโก้เริ่มแย่ลงเรื่อยๆโปสเตอร์นั้นมาช้า มาก แล้วก็ เส้น3 part 2เนี่ย โปสเตอร์ไม่มีด้วยนะครับส่วนเส้น4 part 1นี้น่าจะมีโปสเตอร์แล้วนะเนี่ยมีโปสเตอร์เนี่ยแล้วแนวนอนเนาะแต่แนวตั้งไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ แล้วก็ผมไม่มั่นใจนะว่าโปสเตอร์เนี่ยเป็นโปสเตอร์เป็นทางการหรือเปล่านะของไซเลโก้เนาะเราคิดว่าโปสเตอร์น่าจะนำมาใช้เป็น นี่เป็นพื้นหลังเนาะเป็นพื้นหลังของนาฬิกาจับเวลาเนาะตรงนี้ผมเดานะอันนี้ผมเดานะครับ อาจจะเป็นโปสเตอร์มาใช้เป็นพื้นหลังของ นาฬิกาจับเวลาแทนเนาะส่วนโปสเตอร์หลักเนี่ยโปสเตอร์จริงน่ะ อาจจะมาที่หลังนะครับ ตรงนี้อันนี้ผมเดาเอานะ ก็ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะโปสเตอร์แบบจริงๆแล้วผมคิดว่ามันแบบอันนี้มันยังไม่น่าใช่เป็นโปสเตอร์แบบเป็นทางการเนาะเพราะส่วนใหญ่แล้วทางเลโก้ Official น่ะปกติเว็บไซต์เลโก้น่ะ จะเอาลงไปโปสเตอร์แนวตั้งเนาะที่ทุกคนรู้กันนะแต่อันนี้เป็นแนวนอนเนี่ยนะครับ ก็ต้องรออีกทีนึงอันนี้ต้องรอรุ่นอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็มีอยู่เท่านี้แหละนะครับตอนชั้น4 part 1เนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะตัวเต็มนะครับ ก็จะมาเมษายนนี้แหละมาเมษายนนี้นะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าโปสเตอร์นี่ผมนั่นแหละผมพูดไปเลยนะครับโปสเตอร์นี่ถือว่าสวยสวยมากๆเลยนะครับถ้าใครอยากได้ก็มา กลุ่ม Discord เท่านั้นนะเข้าในกลุ่ม Discord ของผมเท่านั้นนะครับ โอเคก็เท่านี้แหละนะครับผม โอเคก็ไว้เจอกันใหม่นะครับเพราะเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับ ก็ผมเพิ่งพูดไปนะครับ ก็ จะได้เห็นว่าเส้น3เส้น2น่ะ นะให้เห็นนะว่าเส้น2น่ะ ไม่มีของ part 2ใช่ไหมโปสเตอร์ที่คนรู้กันเนาะ นั่นแหละครับผม อย่าว่าเส้น3 part 2ที่ไม่มีโปสเตอร์เลย เส้น2เหมือนกันเลยครับเส้น2 part 2เหมือนกันเลยโปสเตอร์ไม่มีเนาะ แต่ทางเลโก้เนี่ยให้โปสเตอร์นี้มาแทนนี่อันนี้เลโก้ให้โปสเตอร์นี้มาแทนที่นะนี่ ผมเก็บไว้ทุกอย่างเลยผมเก็บทุกโปสเตอร์ไว้ทั้งหมดนี่ครับผม ถ้าคนจำได้กันอ่ะ ทางเว็บไซต์เลโก้ตอนนั้นอ่ะเอานี่มาลงแทนเนาะเอาโปสเตอร์นี้มาให้แทนถามว่าใช่โปสเตอร์ไหม มันก็ใช่แหละมันก็เรียกว่าโปสเตอร์ได้แต่ความเป็นแต่ มันไม่ใช่โปสเตอร์มันไม่ใช่โปสเตอร์เนี่ย ไม่ใช่โปสเตอร์แบบเป็นทางการอ่ะของเซต2จริงๆอ่ะ part 2อ่ะนะครับ ก็นั่นแหละท่านเฟชชี่มาด่าว่า ท่านเฟชชี่พูดมาแรงมากนะตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้น่ะตลอดหลายปีที่เขาดูนินจาโกมาตั้งแต่เซต1เลยอ่ะ จนเซตมังกรผงาดนี้น่ะตั้งแต่ปี2001อ่ะ ถึง2024ก็ถึง2025หรือ26นี้น่ะ เขาเนี่ย ไม่เคยเห็นเลโก้แย่ขนาดนี้ทั้งมีการรั่วไหล แล้วก็มีโปสเตอร์ที่แย่มากๆโปสเตอร์ที่ไม่ใช่โปสเตอร์แบบเป็นทางการอ่ะ มันก็ทางนั้นมันก็ตอนนี้ทางเลโก้นะเริ่มจะไม่ทำโปสเตอร์แล้วของ part 2เนาะแต่ส่วน part 1ไม่รู้นะครับตอนนี้ part 1ยังไม่รู้เนาะ นั่นแหละคือท่านเฟชชี่พูดแรงมากผมไปฟังอ่ะนะครับพูดมาด่าเลยเป็นด่าเลโก้เลยนะว่า เริ่มทำแย่ลงมากเลยเลยนะเลโก้นะเรื่องโปสเตอร์นะเริ่มทำแย่ลง แล้วก็มีการรั่วไหลด้วยต่อสองเส้นสถานวันนี้น่ะมีการรั่วไหลออกมาแล้วมีการรั่วไหลตั้ง2ปีติดต่อกันแน่นะครับ ก็โปสเตอร์นี้ผมน่าจะเคยเอาลงไว้ในกลุ่ม Discord อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้ละมันไม่ได้เอาลงเนี่ยเพราะกลุ่ม Discord ผมเพิ่งสร้างเนาะผมเพิ่งสร้างมาเมื่อปีแล้ว สมมติว่าเอาโปสเตอร์พวกนี้ลงไว้นะครับแต่ก็เดี๋ยวไปลงไว้ก็แล้วกันนะเผื่อใครอยากได้ครับผม โอเคก็ฝาก intro นี้ด้วยฝาก teaser นี้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้กันเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ